วัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสโชคดีมาเจอกันนะครับ ก็สิ่งหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน นั่นคือเราอยู่ในโลกยุคที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลง แล้วการเปลี่ยนแปลงของโลกรอบนี้รวดเร็วและรุนแรง แต่มีประวัติศาสตร์มนุษยชาติมา สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยกระทบต่อทุกๆชีวิต กระทบต่อมนุษย์ทุกคน เราเรียกมันว่ากระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เป็นคลื่นสึนามิทางเศรษฐกิจ ธุรกิจทุกธุรกิจจะต้องปรับตัว แล้วก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือปัญหาที่กำลังจะตามมานะครับ ปัญหาที่จะตามมาของธุรกิจทุกธุรกิจที่ไม่ได้ปรับตัวให้สอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบัน ผมว่าเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโลกมันเริ่มเปลี่ยนจากธุรกิจแบบเดิมๆที่เรารู้จักกัน ไปสู่ธุรกิจที่อยู่บนโลกออนไลน์ ตอนนี้เราอยู่ในโลกยุค 4G เนาะ เร็วๆนี้เราจะเคลื่อนสู่โลกยุค 5G ซึ่งอินเทอร์เน็ตจะมีความเร็วมากขึ้น เครื่องจักรจะคุยกันเองผ่าน IoT อุปกรณ์ต่างๆจะรวดเร็วและทรงประสิทธิภาพ ธุรกิจที่ตามไม่ทันก็จะล่มสลายไป ผู้คนจำเป็นจะต้องปรับตัวเพื่อจะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโลกยุคนี้นะครับ ผลที่ตามมาของการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เกิดปัญหา และนี่กำลังจะเป็นปัญหาระดับชาติ คืออะไรครับ คือปัญหาเรื่องของธุรกิจรากหญ้า ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางที่กำลังจะล่มสลาย เนื่องจากประเทศไทยเนี่ย ถ้าเราเอา GDP มาวัด จะพบว่า GDP 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มากกว่าครึ่งมาจากธุรกิจขนาดใหญ่ แต่ GDP ที่ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์มาจากธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก ในขณะซึ่งปริมาณธุรกิจ SME หรือธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยมีถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลข 2-3 ปีที่แล้ว SME ประเทศไทยมี 99.7 เท่ากับ 0.3% คือธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งครอง GDP มากกว่าครึ่ง แน่นอนเกิดปัญหาด้านสังคมมากมาย ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ความได้เปรียบเสียเปรียบในเชิงการทำธุรกิจ และสิ่งเหล่านี้จะขยายความได้เปรียบมากขึ้น เนื่องจากบริษัทใหญ่ๆ จะมีความสามารถในการซื้อหรือใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ มาสนับสนุนการค้า เราจึงมองเห็นได้ว่าเนี่ยเป็นปัญหา แต่ในทุกๆปัญหาทุกๆวิกฤต ก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ หลายๆปีที่ผ่านมามันมีเทคโนโลยี revolution และมา disrupt พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน นอกจากพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแล้วธุรกิจเปลี่ยนแล้วกระทบในระดับโลกเราเรียกว่าดุลอำนาจหรือภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยน เราจะเห็นว่ามันเกิดสงครามการค้า war trade เกิดหลายๆสงครามนะครับทำให้ได้รับผลกระทบกับประเทศเราด้วย แน่นอนธุรกิจต้องปรับตัวไม่งั้นจะไปต่อไม่ได้สิ่งเหล่านี้ทางหลายๆนักวิชาการหลายๆท่านจะเรียกมันว่า perfect storm คือพายุที่แบบสมบูรณ์แบบคือขวาดทุกอุตสาหกรรมให้ล้มระเนระนาดหรืออาจจะต้องล้มหายตายจากไปถ้าไม่สามารถปรับตัวได้ สิ่งหนึ่งก่อนจะเข้าสู่วิธีการแก้ปัญหานะครับเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ทุกปัญหาเราพบว่าถ้าเรามีวิธีคิดที่ถูกต้องเราจะออกจากปัญหาและไปคว้าโอกาสได้ เราเลยอยากจะคุยเรื่อง mindset ก่อน แน่นอนครับ เราจำเป็นจะต้องมีวิธีคิดที่ถูกต้องเราจึงเรียกว่าวิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการในที่นี้ไม่ได้แปลว่าวิธีการไม่สำคัญ แต่วิธีคิดสำคัญกว่า อันที่สองที่เราจะต้องตระหนักก็คือเลือกสำคัญกว่าขยัน มันคงไม่มีประโยชน์ที่เราจะขยัน ทำงานเต็มที่ทุ่มเทเต็มที่ในขณะซึ่ง ธุรกิจที่เราทำหรืองานที่เราทำเป็นงานที่ไม่ใช่หรือเป็นงานที่ไม่สอดคล้องกับโลกปัจจุบันแล้ว ไม่ได้หมายความว่าความขยันไม่สำคัญนะครับแต่เลือกสำคัญกว่า ทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว หมายความว่าเรา จำเป็นจะต้องรู้ทิศทางที่เราจะเดินทางไป เราต้องรู้เป้าหมายเราก่อนเราจึงจะกำหนดทิศทางได้ถูกต้องไหม แต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆสมมติลองจินตนาการครับเราขึ้นบนรถเราสตาร์ทรถเราขับไปด้วยความเร็วที่สุดเท่าที่รถ จะขับไปได้แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหน เราก็ได้แค่เผาน้ำมันไปเรื่อยๆวันหนึ่งเรา นึกขึ้นมาได้ว่าเราจะไปทางเหนือแต่เราขับรถลงไปทางใต้ยิ่งขับเร็วยิ่งเสียเวลาไหม ยิ่งเสียเวลายิ่งสูญเสียทรัพยากรเพราะต้องกลับรถมาเพื่อจะไปทางเหนืออีกทีหนึ่งดังนั้น mindset ที่ถูกต้องคือเราต้องมีวิธีคิด ที่ถูกต้องเสียก่อน ต้องเลือกในสิ่งที่เราจะทำ และต้องกำหนดทิศทางของงานที่เราจะทำอันนี้หมายถึง mindset ที่เรากำลังจะทำธุรกิจกันนะครับก็คือวิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการเลือกสำคัญกว่าขยันและทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว ทั้งนี้ไม่ใช่วิธีการความขยันและความเร็วไม่สำคัญทุกอย่างสำคัญหมดแต่จุดเริ่มต้นเราต้องเริ่มที่สิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน อ่ะเรามาดูอันนึงแล้วกันจะเห็นภาพชัดสมมติมีงาน2อย่างเราเรียกว่า hard work เอ้ย work hard กับ work smart ถ้าเรา เลือกถูกต้องเราเลือกอะไรครับ
Work smart.
เราเลือก work smart ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเราจะต้องทำธุรกิจเราจะเลือกธุรกิจแบบไหน เราต้องเลือกธุรกิจที่เราจะทำก่อน เรามาดูครับตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยนแปลงเนาะรายจ่าย ยังมีเท่าเดิมรายได้ กำลังจะหายไปเพราะว่าเศรษฐกิจก็กำลังตกเศรษฐกิจกำลังมีปัญหาผู้คนจำเป็นจะต้องเริ่มหางานที่2งานที่3ใช้คำว่าทุกคนจะต้องหารายได้เพิ่ม เพราะถ้าไม่มีรายได้เพิ่มเดี๋ยวชีวิตจะมีวิกฤตแล้ววันนี้เราไม่รู้เลยครับว่าธุรกิจงานที่เราทำก่อนละกันสำหรับพนักงานประจำเราไม่รู้เลยงานที่เราทำวันนี้พรุ่งนี้โรงงานจะปิดหรือเปล่า แล้วเราก็เห็นสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆบ่อยขึ้นเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นเราก็ได้ข่าวว่าโรงงานปิด เป็นจำนวนน่าจะมากกว่า1,000โรงแล้วหรือโรงแรมปิดกันทิ้งทั้งเมืองใช่ไหมครับเราก็ปิดกันทีละหลายๆหลายๆโรงแรมหลายๆร้อยโรงเพราะว่าภาวะที่เกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่จะตามมาคือธุรกิจ บางอย่างเราต้องเลือกครับสองคือถ้าเราจะเลือกทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเราจำเป็นจะต้องเข้าใจถึงคำหนึ่งคือศักยภาพของธุรกิจคำว่าศักยภาพสูงของธุรกิจคือในมุมของผมคือธุรกิจเนี่ยจะไปต่อได้ยาวนานไหม มีโอกาสเจริญเติบโตไหมสอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบันไหมสอดคล้องกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงไปไหมเพราะถ้าเราทำธุรกิจที่มันไม่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็ต้องมานับหนึ่งกันใหม่ นะครับ อันที่3คือเรานี้พูดแล้วนะโอกาสและแนวโน้มทางธุรกิจนะครับ และผลตอบแทนล่ะ โอกาสดีถ้าผลตอบแทนไม่เอื้อสนับสนุนเราก็ไม่น่าจะเป็น ธุรกิจที่น่าทำสักเท่าไหร่ ผู้ก่อตั้งหรือ เรียกว่าพันธมิตรที่เกี่ยวข้อง มีผลสำคัญกับการเลือกธุรกิจแน่ๆ และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งครับ เลือกเครื่องมือที่ใช้ เนาะในที่นี้วงเล็บไว้ว่าเครื่องมือสมัยใหม่เนี่ยที่ช่วยให้การทำงานเร็วขึ้นง่ายขึ้นสะดวกสบายขึ้น มีมากมายโดยเฉพาะเครื่องมือบนโลกดิจิทัล อย่าลืมนะครับวันนี้เราได้รับผลกระทบจากเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพทำให้ธุรกิจเก่าๆเนี่ยได้รับผลกระทบ ดังนั้นถ้าเราศึกษาเรื่องเครื่องมือที่เป็น digital marketing ได้จะช่วยสนับสนุนงานเราและก็ธุรกิจของเราได้ง่ายขึ้นสอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบัน เรามาดูเรื่องนี้นะครับวิกฤตกับโอกาส วิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นจะส่งผลกระทบอะไรบ้างในมุมที่ผมเห็นเนี่ย SME จำนวนมากเนี่ยจะล่มสลาย อันนี้เราเห็นแน่ๆเพราะว่าธุรกิจเล็กๆจะเริ่ม ตายไปละ สองคือพนักงานประจำจะตกงานไหม ตกงานเนาะนักศึกษาจะไม่มีงานทำเราได้ข่าวอยู่แล้วว่าปีที่แล้วนักศึกษาตกงานประมาณ 150,000 คน จากข้อมูลทุกๆสำนักเลยบอกว่าปีนี้นักศึกษาจะตกงานไม่ต่ำกว่า 350,000 คนอันนี้เหตุการณ์ที่พยากรณ์นี้เกิดก่อนวิกฤต ไวรัสโควิด -19 ดังนั้นพอมันมีวิกฤตการณ์นี้เข้ามานักศึกษาและผู้คนจะตกงานเยอะกว่านี้ไหม ปัญหาสังคมมาไหมครับปัญหาสังคมมานะครับ แต่มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นในทุกๆวิกฤตเสมอ โอกาสที่จะเกิดขึ้นคือเมื่อวิกฤตเกิดผู้คนจะต้องหารายได้เพิ่มไหม รายได้เดิมมันหายไปหรือรายได้เพิ่มเริ่มไม่พอรายจ่าย จะต้องหารายได้เพิ่ม ธุรกิจออนไลน์จะมาแทนธุรกิจออฟไลน์อันนี้เราเห็นกันอยู่แล้วในโลกปัจจุบันถูกต้องไหมครับ โมเดลธุรกิจใหม่ๆจะมาแทนโมเดลธุรกิจแบบเก่า นะครับ และที่สำคัญอันเนี้ย เกิดขึ้นทุกครั้งที่เกิดวิกฤตผมเรียกสิ่งนี้ว่า low cost business หรือ low cost marketing ทุกครั้งที่วิกฤตเกิดความเสี่ยงจะสูง คนอยากหารายได้เพิ่มแต่ไม่กล้าลงทุน ถ้ามองในมุมโมเดลธุรกิจนะทุกคนจะวิ่งไปหาธุรกิจชนิดหนึ่งที่เรียกว่า low cost marketing หรือ low cost business มันคืออะไร อ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะ ก่อนจะไปถึงเรื่องวิกฤตเราผมขอย้อนกลับมาเรื่องชีวิตก่อน เหมือนกับคนเราจะออกแบบบ้านเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเนาะเราจะออกแบบบ้านก่อนเพราะอะไรครับเพราะเราอยากได้บ้านสวยๆเราอยากได้บ้านที่ดีตามที่เราต้องการ ถูกไหมเพราะเรา มีความเชื่อว่าถ้าเรามีบ้านสวยๆหรือบ้านหลังเนี้ย ได้รับการออกแบบและสร้างมาอย่างที่เราอยากได้เราจะมีชีวิตอยู่ในบ้านนี้อย่างมีความสุข ทุกคนคิดแบบนี้ถูกต้องไหมครับ คำถามที่สองครับระหว่างบ้านหลังนี้กับชีวิตเราอะไรสำคัญกว่ากัน ชีวิตเราสำคัญกว่าบ้าน ถูกไหมครับ อันที่สามคำถามที่สามแล้วส่วนใหญ่คนเราออกแบบชีวิตไหมครับ ถ้าเราไปถามคน100คนว่าพี่วางแผนปีหน้าไว้ยังไงพี่วางแผน5ปีข้างหน้าว่าชีวิตพี่จะเป็นยังไงไว้ยังไงคนส่วนใหญ่จะไม่เคยวางแผน คนส่วนใหญ่จะวางแผนเรื่องอะ5ปีข้างหน้าอาจจะเปิดร้านอาจจะทำธุรกิจอาจจะตำแหน่งงานเลื่อนแต่เคยออกแบบไหมไว้ไหมครับว่าอีก5ปีข้างหน้าวิถีชีวิตจะเป็นอย่างไร คุณจะกินข้าวกับใครจะไป hang out กับใครจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนคนจะไม่ค่อยออกแบบ ถูกไหมครับทั้งที่จริงชีวิตสำคัญกว่าเราเลยอยากย้อนกลับมาว่าก่อนจะเริ่มธุรกิจถอยกลับมาอีก step นึงครับออกแบบชีวิตเสียก่อน เราจะได้สร้างธุรกิจสอดคล้องกับชีวิตเราต้องการแล้วเราจะได้มีชีวิตอย่างที่เราต้องการ วิธีออกแบบชีวิตมีตั้งหลายวิธีแต่มุมหนึ่งที่ผมชอบก็คือหลักความสมดุลของชีวิตแบบชาวญี่ปุ่นเรียกว่าอิคิไกนะครับ สิ่งที่เราจะทำถ้าเราอยากมีชีวิตที่สมดุลและมีความสุข หนึ่งสิ่งที่เราทำต้องเป็นประโยชน์ไม่ใช่เป็นประโยชน์กับเราเป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์กับ มนุษย์เป็นประโยชน์กับผู้คน ถ้าเราทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้ สังคมจะสรรเสริญและถ้าเราทำเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้คนจำนวนมากได้ ชีวิตเราจะมีคุณค่า นะครับสองก็คือสิ่งที่เราทำต้องสร้างรายได้เพราะถ้าเกิดเราทำให้เป็นประโยชน์กับสังคมได้แต่ไม่สร้างรายได้ให้เราเราจะทำได้นานไหมครับ วันหนึ่งเราจะกลายเป็นภาระของสังคมเสียเองเพราะอะไรครับเพราะถ้าไม่มีรายได้ครอบครัวเราอยู่ไม่ได้ตัวเราอยู่ไม่ได้เราจะกลายเป็นปัญหา ของสังคมเองหรือเราจะทำมันได้ไม่นาน เป็นประโยชน์แล้วสร้างรายได้แล้วเราต้องมีความสุขด้วย เพราะว่าทุกๆงานที่เราทำเมื่อเราทำแล้วเราจะพบปัญหา คนส่วนใหญ่เลิกจากการทำธุรกิจเพราะไม่สามารถเอาชนะปัญหาที่เกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดงานที่เราทำมันทำให้เราส่งผลให้เรามีความสุขในทุกๆวันที่เราทำเราจะเอาชนะปัญหานั้นได้เพราะนั่นคือความสุขของเราในการที่เราอยู่ในธุรกิจนี้ มีคำพูดหนึ่งดีมากเลยเขาบอกว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เรามีความสุขถึงแม้เราล้มเหลวแต่เรายังล้มเหลวอยู่ท่ามกลางความสุข ผมไม่ได้บอกว่าแนะนำให้ล้มเหลวนะแต่เราต้องยอมรับว่าความสำเร็จในชีวิตในทุกๆก้าวทุกๆขั้นตอนของชีวิตเราจำเป็นจะต้องผ่านด่านที่เรียกว่าความล้มเหลวไปเสียก่อน และยิ่งผ่านด่านความล้มเหลวที่มันยากจำนวนมากเราจะยิ่งพาตัวเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้น โอเคนะครับ อีกอันหนึ่งคือความถนัดและความสามารถ โชคดีที่ความถนัดและความสามารถนั้น เราสร้างได้ เนาะองค์ประกอบ4ข้อนี้คือความสุขความถนัดเป็นประโยชน์และสร้างรายได้ เราหาจุดสมดุลของมันได้สิ่งนี้ผมเรียกมันว่าอิคิไกแล้วกัน เรามาดูครับว่า แล้วจะทำอะไรที่ตอบโจทย์เมื่อกี้ดี นะครับ วันหนึ่งเผอิญโชคดีผมไปเจอธุรกิจหนึ่ง เรียกว่าสิ่งนี้คือห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่ให้เราเป็นหุ้นส่วนด้วยการลงทุนเพียง0 บาท ธุรกิจนี้ดีอย่างไร อันที่หนึ่งก่อนมันเป็นโมเดลธุรกิจใหม่เรียกว่าน่าจะยังไม่เคยมีมาก่อนบนโลก การที่ไม่มีมาก่อน มองมุมร้ายมันเป็นความเสี่ยง มองมุมดีมันคือโอกาส นะครับ แต่ที่แน่ๆคือถ้าทำสำเร็จมันคือผู้นำทีนี้เราจะดูว่าความเสี่ยงและโอกาสอะไรมากกว่ากันเราก็มาดูข้อต่อไป เผอิญโมเดลธุรกิจแบบนี้ได้รับการพิสูจน์มาแล้ว ต้นแบบของธุรกิจนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อประมาณไม่ถึง5ปีที่ผ่านมา ใช้เวลาเพียงประมาณ5ปี ยอดธุรกิจประมาณ 200,000 ล้าน ต้องถือว่าเป็นธุรกิจที่เติบโตเร็วอย่างน่าตกใจ แสดงว่าธุรกิจนี้เนี่ย มันพิสูจน์มาแล้วถูกต้องไหมและโมเดลธุรกิจนี้เนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว เราใช้คำว่ามันน่าเชื่อถือได้ว่าเมื่อmoomallเปิดตัว moomallก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน กับ โมเดลธุรกิจที่เป็นต้นแบบ และเป็นความโชคดีของเราก็คือเราอยู่ประเทศไทยเนาะ ธุรกิจต้นแบบชื่อหยุนจีเขาเปิดในเมืองจีน เผอิญธุรกิจหยุนจีไม่สามารถเข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทยได้อย่างสอดคล้องจำเป็นจะต้อง เป็นธุรกิจเรียกว่าจำเป็นจะต้องเป็นผู้ประกอบการชาวไทยที่มาทำ และผู้ประกอบการชาวไทยที่มาทำเนี่ยทำงานอยู่ในประเทศจีนประมาณ10กว่าปี เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนนักธุรกิจไทยเป็นทำงานช่วยสถานทูตอยู่และทำงานเกี่ยวกับระบบออนไลน์ อยู่ที่เมืองจีนและที่สำคัญ ผู้ประกอบการชาวไทยที่นำโมเดลธุรกิจนี้มาในเมืองไทยคือชื่อคุณบุญชัยลิ่มอติกูลเป็นหลานของนักธุรกิจใหญ่ชาวไทย ก็คือเป็นหลานเจ้าสัวนั่นเองซึ่งมีวิสัยทัศน์ยาวไกล ข้อที่3คือธุรกิจนี้มีความมั่นคงสูง เดี๋ยวเรา detail เราจะไปพูดกันใน section ต่อไปข้อ4ไม่มีความเสี่ยงในการลงทุนหมายความว่าไม่มีความเสี่ยงในมุมของเราเพราะอะไรครับเพราะเราทำธุรกิจนี้ด้วยการที่เราไปเป็น partner กับธุรกิจ เราไม่ต้องลงทุน เขาลงทุนเราแค่ลงแรงและเราแค่นำสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในชีวิตเรา คือเครือข่ายคนที่เรารู้จักเข้าไปร่วมลงทุนกับเขาแสดงว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว นะครับข้อที่5มันเป็นธุรกิจที่ไม่รบกวนงานเดิมหมายความว่าไงหมายความว่ารายได้เก่าเรายัง คงมีอยู่ แล้วเราสร้างรายได้ใหม่เราได้ นะครับข้อ6สอดคล้องกับการ เติบโตของโลกยุคปัจจุบันเพราะmoomallคือแอปพลิเคชัน เป็นการทำธุรกิจบนมือถือเป็นการแชร์ลิงก์เป็นการสร้างธุรกิจบนโลกของออนไลน์ซึ่งเราใช้เวลาหลังเลิกงานก็ได้หรือเวลาพักเที่ยงก็ได้หรือถ้าเรามีเครื่องมือที่ดีพอซึ่งเผอิญโชคดีว่าทีมเรามีเครื่องมือเหล่านี้อยู่ในการทำให้เกิดระบบ automatic ต่างๆในการทำธุรกิจนี้เพียงแต่เราทำอะไรบางอย่างล่วงหน้าไว้ที่บ้าน ใช้คอมพิวเตอร์ทำงานได้ใช้มือถือทำงานได้ใช้ระบบทำงานได้อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราจะอธิบายต่อไปว่า เราใช้เครื่องมือนี้อย่างไรนะครับใน section ต่อไป และข้อที่7เมื่อมันสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและมันเป็นธุรกิจที่รองรับการเปลี่ยนแปลงไว้แล้วมันจึงมีอนาคตที่ยาวไกลแน่นอน ทำไมเราถึงพูดแบบนี้วันนี้moomallเนี่ยได้ติดเครื่องมือบางอย่างรองรับ ระบบ 5G ไว้ละ ในยุคก่อนเนี่ย เขาใช้คำว่าในยุคก่อนๆเนี่ยคนอยากได้สินค้าต่อให้อยู่ในอีคอมเมิร์ซก็ตามคนจะวิ่งเข้าหาสินค้าแปลว่าเราจะต้องไปควานหาสินค้าผ่านระบบออนไลน์ แต่ในยุคที่moomallมา สินค้าจะวิ่งมาหาเราเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราดูใน section ต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาสรุปฝั่งขวาผมมองว่าธุรกิจนี้คืออะไรmoomallจริงๆเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์แต่ถ้าเราเข้าใจลึกๆmoomallกำลังเป็น ecosystem หรือ Ecosystem ก็คือระบบนิเวศทางธุรกิจ แปลว่า moomall ไม่ได้เป็นเรื่องของการขายของ moomall ทำหลายอย่างมาก ในอนาคตเร็วๆนี้ ข้อ 2 moomall เป็นลักษณะธุรกิจใหม่ที่เรียกว่าโมเดลธุรกิจใหม่คือ Network Social Commerce เราย้อนกลับไปหน่อยนะครับ ก่อนหน้านี้เรามี e-commerce เนาะที่มา disrupt โลก หลังจากนั้นเราเริ่มมี Social Media Marketing ถูกไหมครับสองสิ่งเนี้ยทรงพลังแล้ว สอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบัน แต่เผอิญว่าธุรกิจหยุนจีที่เมืองจีนเนี่ยนำสิ่งหนึ่งซึ่งทรงพลังไม่แพ้กัน เรียกว่า Network Marketing มาผสมผสาน เป็นการหยิบยืมวิธีการจ่ายรายได้หรือปันผลประโยชน์ ค่าการตลาด แทนที่จะเอา รายจ่ายที่เป็นค่าการตลาด ค่าโฆษณาต่างๆ ส่งไปยังช่องทางการโฆษณา เขาหยิบเอาค่าการตลาดเหล่านี้โยนกลับมาให้ประชาชนและผู้บริโภค แปลว่าดึงผู้บริโภคไปมีส่วนร่วม และได้ผลประโยชน์จากธุรกิจของเขา ผมยกตัวอย่างง่ายๆ วันนี้สมมุติว่าเราอาจจะชอบระหว่าง ร้านก๋วยเตี๋ยวนายกกับร้านก๋วยเตี๋ยวนายขอ เราอาจจะชอบกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหนเราไม่รู้ แต่ที่แน่ๆถ้าเราเป็นเจ้าของหรือเป็นหุ้นส่วนกับร้านก๋วยเตี๋ยวนายขอ เรากินร้านไหนครับ เรากินนายขอแน่นอน เราไปกินนั่งร้านกาแฟ เราเป็นหุ้นส่วนกับร้านกาแฟนายขอ เราจะกินร้านไหนครับ นายขอแน่นอน ธุรกิจนี้จึงเป็น social media marketing และเป็นอีคอมเมิร์ซที่ดึงพวกเราไปเป็นหุ้นส่วน แบ่งกำไรให้เรา และให้เราชวนเพื่อนมาแบ่งกำไรกัน แบบนี้เรา จะกิน เราจะใช้สินค้าหรือใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนครับ แพลตฟอร์มนี้แน่นอน เพราะเราคือหุ้นส่วน ในขณะเดียวกันอนาคตมันคือ Ecosystem เราจะอยู่ในระบบนิเวศนี้ไหมในเมื่อระบบนิเวศนี้ เอื้อให้ชีวิตเราดีขึ้น เอื้อให้รายได้เราสูงขึ้น ดีไหมอันเนี้ยคือสิ่งที่ถ้าเรามองลึกๆไอเนี้ยคือสิ่งที่เป็นอาวุธ ที่เราจะเติบโตไปพร้อมกัน ข้อ 3 ครับน่าสนใจมาก ธุรกิจนี้เป็น passive income ถ้าอธิบายคำว่าเป็น passive income คือประโยคสั้นๆ คุณสามารถเหนื่อยไม่กี่ปีสบายตลอดชีวิตได้ เนาะเดี๋ยวเราค่อยบอก detail ตรงนี้วันหลังเนาะ ข้อ 4 วิธีการหาเงินในธุรกิจนี้เป็นการเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้ เปลี่ยนภาระปัจจุบันไปเป็นโอกาส ทุกคนจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้ว ซื้อสินค้าเข้าบ้านอยู่แล้ว ถ้าเราแค่เปลี่ยนวิธีการซื้อของ เราใช้สินค้าอะไรเราใช้สินค้าเหมือนเดิม เรายังทานอาหารเหมือนเดิม เรายังซื้อสินค้าเหมือนเดิม อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนยี่ห้อด้วย แต่เราเปลี่ยนวิธีการซื้อจากการซื้อโดยการวิ่งไปที่ร้านแล้วจ่ายเงินสด เป็นการซื้อผ่านแอปพลิเคชัน แล้วเราได้เงินปันผลจาก การเปลี่ยนรายได้แบบนี้ เราจะเปลี่ยนกันไหมครับ ขนาดทุกวันนี้เปลี่ยนรายได้แล้วมีรายจ่ายเปลี่ยนรายจ่ายแล้ว เปลี่ยนวิธีการซื้อแล้วมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น เรายังเปลี่ยนกันแล้วถูกต้องไหมครับยกตัวอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่น เรามีระบบขนส่งสินค้าไม่ว่าจะเป็น Food Panda ไม่ว่าจะเป็น Line Man เติบโตมหาศาลในประเทศไทยเพราะเราขี้เกียจออกจากบ้านรถติดถูกไหมครับอันนั้นคือข้ออ้างของคนกรุงเทพเนาะพอคนต่างจังหวัดรถก็ไม่ติดแต่เราก็ยังซื้อ แอปพลิเคชันพวกนี้ก็โตเพราะอะไรครับเพราะชีวิตสะดวกสบายขึ้น อันเนี้ยเหมือนกันเพียงแต่ไม่ใช่มีแค่อาหารมีสารพัดสินค้า โอเคนะครับ ข้อ 5 โอกาสของธุรกิจนี้มีข้อนึงคือมันขยายไปได้ทั่วโลกเมื่อมันเป็นแอปพลิเคชันบนโลกออนไลน์มันไปได้ทั่วโลกอยู่แล้วโดยอัตโนมัติเพียงแต่ในปีแรกเนี่ยจะเน้นทำธุรกิจในประเทศไทย ปีที่2จะเริ่มเข้าสู่ CLMV และปีหลังจากนั้น มันสามารถขยายไปได้ทั่วโลกแปลว่าวันนี้เรานั่งทำธุรกิจอยู่ที่บ้านเรา อยู่ ในสมมติเรามีจินตนาการว่าเราอาจจะอยากมี บ้านหลังเล็กๆที่อยู่ริมบ่อน้ำมีกระรอกมีนกมีปลามีลูกหมาสัก 3-4 ตัว แล้วเราก็สามารถสร้างเงินจำนวนมหาศาลได้ธุรกิจนี้ก็ยังเอื้อได้เพราะว่าอะไรครับและเราขายไปได้ทั่วโลกเพราะมันอยู่บนแอปพลิเคชันที่เรียกว่า โลกของออนไลน์ ข้อ 6 ลงทุนต่ำแต่สามารถมีรายได้สูงได้ มีรายได้สูงมากกว่า 9 หลัก 10 หลักก็สามารถทำได้ในธุรกิจนี้นะครับ ข้อที่ 7 ที่น่าสนใจมาก ธุรกิจนี้จะเติบโตได้ ด้วยการช่วยเหลือสนับสนุน ผู้คนและสังคมไปพร้อมๆกันแปลว่าอะไรครับครบลูปของการทำความดีมีความสุขมีรายได้ส่วนเรื่องความถนัดและความสามารถนั้น มันย่นย่อได้ด้วยเครื่องมือที่พวกเราจะสรรสร้างขึ้นเนื่องจากทีมเราจะมีเครื่องมือบนโลกเครื่องมือเขาเรียกสนับสนุนบน โลกของสื่อโซเชียลมีเดียหรือโลกออนไลน์ ช่วยให้ทุกคนสามารถนำเครื่องมือนี้ไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นความถนัดความสามารถจึงใช้น้อยลงกว่ารูปแบบธุรกิจแบบอื่น เนื่องจากเราใช้ สิ่งหนึ่งซึ่ง เรียกว่าน่าจะได้เปรียบมนุษย์ มากขึ้นทุกทีนั่นคือ AI และเครื่องมือบนโลกออนไลน์ก็ขอจบ section แรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ